10 ใบฮะอีก9ใบ โชคหน่อย มา เหมือนรู้ วันนี้เราก็มารีวิวกิจกรรมนะครับแล้วก็สุ่มกาชาไป
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
เอาละครับเพราะว่าผม RLENG GiMiNG นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Summoners War Chronicles เนี่ย <laughs> นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับกิจกรรมนะครับสัปดาห์แรกของเดือนมกรานะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ นะก็มาเลยนะฮะก็มาเริ่มต้นด้วยกิจกรรมที่เข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยก็จะเป็นตัวนี้ครับกิจกรรมบิงโกนะครับที่ลงหอเอเซนต์หรือไคลอสนั่นเองนะครับก็ทุกครั้งที่ลงไคลอสเราจะได้ แต้ม cover นะมาสุ่มนะครับนี่ผมก็เพิ่งลงไป60กว่ารอบนะฮะ นี่เราก็จะได้ เนี่ยถ้าเต็มๆนะจะได้ประมาณนี้นี่450นะครับ แล้วบอกเลยว่าวันนี้ผมลงวันที่4เนี่ย ถ้าใครวันที่4เนี่ย โถม stamina นะครับบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันจะได้กิจกรรมตัวนี้ด้วยนะฮะ คริสต์มาสนะครับซึ่งเหลืออีกประมาณ10ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะรีบลงนะครับผมน่าจะลงไม่เกิน 4 โมงนะครับก็ลงปุ๊บก็รีบเล่นกันนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะก็รีบลงเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยบอกเลยว่าได้ตังค์เยอะฮะนี่ได้100,000นะครับ100,000นี่ยังไม่พอเดี๋ยวได้ไปทอยลูกเต๋าในกระดานอีกนะ นี่ โอ้นี่ไม่ครบอ่ะนี่ ได้ทอยลูกเต๋าอีก 50,000 ได้ energy ด้วยได้เยอะนะอันเนี้ย นี่เยอะมากนะครับเดี๋ยวค่อยมากดแล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับวันนี้วันที่4เนี่ย โหมเลยฮะเพราะว่าคุ้มๆนะฮะคืออย่างผมเนี่ย ผมวิ่งหลายเกิน50รอบแล้วนะครับมันช่วงก่อน50รอบมันจะได้ทองด้วยนะ ก็บอกเลยว่าคุ้มมากก็อย่าลืมไปนะครับแล้วอันนี้คือประมาณนี้แหละที่เหลือจะเป็นกิจกรรมเก่าเนาะแล้วก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะฮะ อันนี้ก็เหลืออีก6วัน1สัปดาห์นะครับก็ทำกิจกรรมรายวันนะฮะอันไหนอ่ะ ก็ลองมาทำดูแล้วก็แฟรี่100วันนะครับอันนี้นานแล้วนะครับประมาณนี้กิจกรรมใหม่แล้วก็ยังมีอีกนะครับอยู่ในประกาศนะฮะ มาเริ่มต้นอันแรกดีกว่าฉลองปีใหม่ไปกับหมู่บ้านเห็ด หมู่บ้านเห็ดนี่ก็คอนทาน่าเนาะ มาก็อันนี้ผมทำไปแล้วแหละนะครับก็ทุกครั้งที่ login นะครับเราจะได้5แต้มตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ Energy 120เราจะได้อีก10แต้มแล้วก็10แต้มนะครับมาสุ่มของ พวกนี้เลยนะครับซึ่ง ระยะเวลาถึงวันที่21มกราคม ถ้าใคร login ทุกวันใช้120 Energy ทุกวันยังไงก็ได้ของครบครับซึ่งผมก็สุ่มไปแล้ว Artifact ได้แค่ระดับฮีโร่เองอะผมว่าถ้าดีสุดก็น่าจะเป็นน้องคีน่าแล้วก็ถ้าใคร ปั่นช่วงนี้ ก็คงต้องเอา Energy ก่อนนะครับเอาไปปั่นบิงโกนะครับเฉพาะวันที่4เนี่ยนะครับ แล้วก็ไล่เก็บเก็บเก็บเนาะยังไงเราก็ได้ของครบนะฮะแต่ถ้าเลยวันที่4ไปแล้วผมแนะนำส่วนตัวนะผมจะเก็บ Energy ไว้รอเล่นตัวใหม่นะครับ เนี่ยผมก็จะไม่มาสุ่มน้องแล้วมาสุ่มช่วงหลังๆรอตัวใหม่มาผมว่า ตัวใหม่มาไม่เกินเดือนมกรานะครับเพราะว่าเขาประกาศหลายที่แล้วในเกาหลีก็ประกาศแล้วนะครับก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็ต่อมา กิจกรรมนี้วันที่4ตอนนี้ยังรับได้อยู่นะใครที่ ย้อนหลังเนี่ยนะครับยังรับย้อนหลังได้นะถ้าเลยวันที่4ไปแล้วหรือวันที่5เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยังรับได้อยู่หรือเปล่าเพราะมันแจกเยอะมากนะครับอย่าลืมมารับกัน แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วแล้วก็มีตัวเนี่ยนะครับ Hot Time พลังงาน นะครับจัดเต็มนะครับก็อันนี้เขาเป็นกิจกรรมที่แจ้งประกาศว่าตัวใหม่เนี่ยตัว Heat Assassin เนี่ยจะมาเนาะก็เขาแจกตัว Energy 240 แล้วก็บัตร skip 24 ใบนะครับ แล้วก็มีอะไรไหม ไม่มีละ น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ใช่มีแค่แจกทางจดหมายผมรับไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรม fairy เนาะที่ปิดไปนะครับ ซึ่งผมก็ไปสุ่ม fairy มาแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันว่า เพิ่มเติมนะเผื่อใครอยากอยู่ดูต่อนะครับถ้าใครไม่อยู่ดูต่อฝากกดไลค์ด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยู่ดูก็ฝากกดไลค์ด้วยเอ้ยไม่ใช่นะครับจะบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็มีคำถามอะไรหรือว่ามีอะไรก็สามารถพิมพ์พูดคุยในคอมเมนต์ได้นะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวใคร อยากดูผมสุ่ม fairy ก็มาดูกันได้นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังกันนะครับไปขออนุญาตสุ่มตรงนี้10 ครั้งเลยพอดีว่าอีก200มันจะให้อีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปนะ <laughs> ขาว อยากร้องไห้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับว่าผมสุ่มได้กี่ตัว วันนี้ขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบาย มาเรามาสุ่มหาน้องกันเลยเรามีทั้งหมด177ใบนะครับถ้ารวมกันนี้ด้วยก็ ประมาณ180ใบนะครับ ต้องมาก่อนเด้ไปฮะ ทีเผลอ สุ่มหาราชินีแฟรี่น้ำ ไม่โชกเลยนะครับไม่โชกเลย โอ้4ดาวมา3ตัวอย่างนี้แปลว่าต้องสวย มาละ เงียบนะฮะเอ้ยเปลี่ยนที่ดีกว่ามั้ง <laughs> เปลี่ยนที่ดีกว่าผมว่าเปลี่ยนแนวได้ไหม แนว4ไป แนวแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มาสุ่มกาชาครับงานนี้เอาแกชอบหนีเข้ามาในกิวนะเมื่อกี้นั่งหัวโต๊ะด้วยนะ เฮ้ยไม่ใช่นี่ artifact ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเหลือ90ใบไปครับ ต้องมาแล้ว ไม่โชก <laughs> ไม่โชกอ่ะ คุณธาตุน้ำมาฮะ แฟรี่ ขาวจั๊วนะฮะ ขอล้างหน่อย ล้างหน่อย กระตุ้นกระตุ้น ไปฮะล้างเกลือ ล้างเกลือแล้วนะครับ ไปฮะ ไม่มีวี่แววนะ50ทีแล้วนะ มาทีละใบบ้าง เฮ้ย ถือว่าทีละใบจะดีนะครับ หลุดเลทด้วย ที่ท้ายเนี่ยโรบิน โอ้โหได้แสงมืดด้วยมา โอ้ยแสงมืดว่ะ ใส่ ทีละใบจะดีสัก20ใบนะครับ จริงป่ะ10ใบฮะอีก9ใบ โชว์หน่อย มา เหมือนรู้ เสียงผู้หญิงครับ เอ๊ะผมเข้าผิดตู้ป่าวะ หลุดเลท2ตัว และธาตุลมด้วย ไม่ใช่แล้ว ได้แล้วเราได้มา2ตัวแล้วฮะเรามีดาวแล้วดาวนำโชคเลยฮะแต่ว่าไม่นำเธอมาสักทีนะฮะ <laughs> นี่ชุดใหม่อย่างสวยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว ได้แต่อะไรเนี่ย แค่ห้าเป็นคนตลกนะ ดูดี2ตัว นี่ถือไม่เกลือใช่ไหม ราชินีแฟรี่นะ
<laughs> ไม่ชกเอ๊ะทำไมมันมีแต่ธาตุลมมานะ นะครับธาตุลมสักทีดิ อ่ะ สุ่มธาตุลมได้ธาตุน้ำเอ๊ะยังไงไม่น่าใช่นะ ล้างหน่อยล้างหน่อยครับ สีดาวมาแล้วเราเปลี่ยนไปสุ่มนะ
มาสี่ดาวมา2ตัวแล้วธาตุลมซะด้วยนะฮะ โชกหน่อย ขาวเลย เอ้ย ไปฮะ ทีละไป
ใหม่มา
ออก2ตัวแล้วครับวันนี้ออก2ตัวแล้วนะฮะแต่ไม่ใช่ตัวเลทนะ
มันยากเย็นอะไรขนาดนั้น มาเนี่ย ความรู้สึกนี้ขาวชั่วเนี่ย ไปฮะ อย่าเยอะอย่าเยอะ ร้อยใบแล้วจะร้อยใบแล้ว เฮ้ยมันมีสั่นมีสั่นเมื่อกี้ สั่นแล้วนะเมาส์สั่นแล้วตอนนี้ ยังไงมาเถอะ ท้องฟ้า สีม่วงเลย
ธาตุลมอีกแล้ว มาฮะ โอ้ย ไม่มีเลย นั่งไม่ติดแล้วฮะ120แล้ว มันไม่มาว่ะ ไม่น่า อีก50ใบครับ
ไม่เอามา ไม่รู้ฮะจะไปเหมือนเปิดแสงมืดอะไรเงี้ย โอ้โห โอ้โห ต้องมา ไม่สั่น ของที่เยอะ โอ้โหเงียบนะ โอ้โหโอ้โห ความเกลือมันไม่เป็นที่ดีฮะมันเป็นที่ผมนี่แหละ ยาวไป เป็นที่ไหนเป็นเมืองไหมเป็นเมืองผมว่าเป็นเมืองดีกว่าธาตุน้ำนะธาตุน้ำฟูเลนไปฟูเลนอ่ะไปแช่บ่อได้ไหม
ไปเรียกแม่มาลูกไปเรียกแม่มา ไปเรียกแม่ราชินีมา ต้องมา เงียบเลย มา2ตัวลูก
Summoners War Chronicles มันถือว่าไม่เกลือเพราะมันได้2ตัวเฮ้ยเกลืออยู่ขอร้องละ ไม่กะให้เปิดแต่ที่ลมเลยใช่ไหม เงียบเงียบ อ่ะ59โอ้ยไม่มาเลยอุ้ย มาเถอะโอ้ยเงียบไม่ได้แต่
10 โลสุดท้ายครับสุดท้ายแล้วไม่เหลือแล้ว มา <laughs> มันมา จงมา ตกใจตกใจหมด แม่ราชินีแฟรี่ ธาตุน้ำ โปรดจง สถิตเจ้าเองที่เรียกข้ามาใช่เรียกหลายรอบแล้วโอ้โหมาแล้วครับ หมดตัว นะฮะ ขอบคุณมาก โอเคอย่างน้อยได้ครับได้หนึ่งตัว แฟรี่น้ำไว้ก่อนนะ ได้แล้วครับได้แล้ว มา วันดีวันดีนะครับ ไหนดูสิ แฟรี่ธาตุน้ำ180 โล อ๋อน้องสวยมากนะครับ ปลุกพลังเลย เพื่อความสวยงาม เป็นราชินีนะฮะ โอเคเดี๋ยวถ้าปั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ นะฮะ เซเลสเทียนะฮะ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามไว้ด้วยนะครับกลับมาเล่นแล้วนะครับ2024นะครับ กะว่าจะทำคอนเทนต์ RTA ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้เริ่มเล่นใหม่ ID ใหม่เลยก็สนใจอยู่นะฮะ <laughs> นะครับโอเคยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะฮะ พิมพ์คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย